ตำรวจเนี่ยเขาไปจับ ผู้ต้องหานะคะที่แอบต่อไฟหลวงทำให้รัฐเสียหายถึง 500 ล้านบาท คือเมื่อวานนี้นะคะอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดีเอสไอ ร่วมกับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ กรมศุลกากร การไฟฟ้านครหลวง และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะเขาเปิดปฏิบัติการค่ะที่มีชื่อว่ายุทธการปราบสายฟ้าฟาด
อืม
หรือ Electrical Shock
เออ
กระจายกำลังลงไปตรวจค้นอาคารพาณิชย์ต้องสงสัย แล้วก็อาคารพาณิชย์ที่ต้องสงสัยเนี่ยเขาลักกระแสไฟฟ้า
ครับ
เพื่อใช้เป็นจุดทำเหมืองขุดดิจิทัลขุดเงินดิจิทัล
อืม
41 จุดด้วยกันนะคะ
อืม
ทั้งในกรุงเทพแล้วก็นนทบุรี
อืม
ทีนี้ไม่ได้ใช้เฉยๆค่ะเพราะว่าเขาลักลอบต่อไฟตรง
ครับ
โดยไม่ผ่านมิเตอร์วัดไฟ
อ๋อ
ก็คือเป็นการลักกระแสไฟฟ้านั่นเอง
ขโมยไฟใช้อะ
ใช่ค่ะ